ไม่เคยเข้าร้านทำฟันแบบนี้ไงเออ get ปะทุกคนที่เคยดัดฟันต้องเจอมันเหมือนกับดัดฟันแบบปกติไหมข้อดีของเขานะก็คือมันใสมากมันแทบที่จะไม่เห็นเลยว่าเราใส่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอใครไม่ติดแต่ Soundtiss อีกแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการดัดฟันแบบ invisalign นะคะ เราเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากรู้ข้อมูลว่าราคาเท่าไหร่จัดแล้วมันเป็นยังไงจัดแล้วปวดฟันหรือเปล่าแล้วมันเข้าที่ไหมมันเหมือนกับดัดฟันแบบปกติไหมนะคะวันนี้จะมาตอบคำถามกันค่ะทุกคนซึ่งตู่นะคะดัดที่ Teach Talk Clinic นะคะเขามีทั้งหมดสองสาขาด้วยกันนะสาขาที่เราไปทำนะคะจะเป็นสาขาทวินทาวน์อยู่ตรงข้ามโลตัสทวินทาวน์นะคะใกล้กับโรงเรียนบดินทร์หนึ่งสาขาที่สองนะคะก็คืออยู่ตรงมอเกษตรนะคะเขาบอกว่าอยู่ซอยตลาดอมรพันธ์นะคะตรงข้ามกับมอเกษตรเลยนะทุกคนถามว่าทำไมเราถึงดัดฟันแบบใสคือจริงๆแล้วเนี่ยเราดัดฟันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะเป็นดัดฟันแบบปกติซึ่งเราดัดแถวบ้านนะเรารู้สึกว่าเราดัดออกมามันก็ยังไม่ค่อยเข้าที่ทุกคนฟันมันก็ไม่ได้แบบชิดกันมากทุกคนคือทุกวันนี้กินข้าวอ่ะก็ยังแบบมันยังสามารถที่จะเข้าช่องฟันได้แล้วต้องใช้ไม้แคะฟันตลอดเวลา get ป่ะซึ่งเหตุผลที่ทำให้ไปดัดฟันแบบ invisalign เนี่ยข้อดีของเขานะก็คือมันใสมากมันแทบที่จะไม่เห็นเลยว่าเราใส่ที่ดัดฟันอยู่อ่ะเนี่ยเห็นปะ มันแทบไม่เห็นเลยทุกคน ซึ่งของ Teach Talk เนี่ยทุกคนเขาจะเป็นนวัตกรรมที่มันมีความนุ่มนวลแล้วก็มีประสิทธิภาพ สามารถจัดได้กับฟันทุกรูปแบบนะคะทุกคน ไม่ว่าทุกคนจะมาแบบฟันเกแค่ไหนอะไรเงี้ยเขาก็สามารถที่จะจัดให้ได้ ตั้งแต่คนที่มีปัญหาน้อยๆ อย่างเราอ่ะก็คือเคยจัดมาแล้วก็สามารถดัดได้นะคะ ยิ่งคนที่มีปัญหามากๆก็สามารถดัดได้เช่นเดียวกันเอาคนเดี๋ยวเราจะมาบอกขั้นตอนกันนะคะทุกคนว่าเวลาการดัดฟันแบบใสเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง ต้องไปเจอหมอไหมเดือนนึงไปกี่ครั้งยังไงก็ไปฟังกันค่ะอย่างแรกนะทุกคนเราก็ต้องนัดหมายวันเวลาก่อน พูดทำไมวะมันต้องนัดอยู่แล้วเนาะส่วนขั้นตอนต่อไปนะทุกคนคุณหมอก็จะนัดเราเนี่ยมาตรวจสุขภาพช่องปากเขาก็จะดูว่าปากของเราเนี่ยต้องทำอะไรบ้างต้องขูดหินปูนไหมหรือว่าต้องอุดฟันอะไรไหมนะคะจะมีการเอ็กซเรย์ด้วยมีทำรากฟันเทียมหรือเปล่าอุดฟันไปกี่ซี่อะไรการเอ็กซเรย์ก็ทำให้เขาเนี่ยเห็นได้มากขึ้นนะคะอย่างตู่เนี่ยก็มีการทำรากฟันเทียมไปสองซี่ตรงนี้นะคะเป็นฟันกรามค่อนข้างเจ็บปวดพูดถึงการทำรากฟันเทียมแล้วก็เจ็บปวดอยู่เหมือนกันแต่นั่นแหละทุกคนก็คือมันเป็นการครอบฟันนะก็คือฟันสองซี่ตรงเนี้ยเป็นฟันปลอมนะคะคือเป็นการครอบลงไปแบบนี้นะคะคุณหมอเนี่ยก็เลยจะแนะนำว่าเวลาที่เราดัดฟันเนี่ยเราก็อาจจะเคลื่อนที่สองอันนี้มากไม่ได้นะเพราะว่าไม่งั้นมันต้องครอบใหม่จะโอเคหรือเปล่าแล้วก็บอกโอเคค่ะไม่ครอบใหม่แล้วค่ะไม่ทำใหม่แล้วไม่ครอบแล้วค่ะ <laughs> เอาแบบนี้แหละค่ะมันก็จะมีข้อจำกัดต่างๆเช่นเราครอบฟันนี่นั่นอะไรเงี้ยก็หลังจากนั้นนะคะเขาจะให้เราเคลียร์ช่องปากเพื่อให้ปากของเราสะอาดค่ะเมื่อเราเคลียร์ช่องปากเสร็จแล้วขูดหินปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณหมอเนี่ยก็จะทำการสแกนฟันซึ่งขั้นตอนเนี่ยทุกคนคือเราคิดแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราจะต้องดัดฟันเนี่ยทุกคนที่เคยดัดฟันต้องเจอก็คือการยัดอะไรที่มันเหมือนหมากฝรั่งที่แบบอันใหญ่ๆยัดเข้าไปในปากแล้วก็พิมพ์ฟันนะทุกคนซึ่งมันไม่เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีของเขาอะซึ่งมันจะเป็นเครื่องที่พอเขาทำอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นทั้งฟันทั้งเหงือกช่องปากแล้วพอเขาสแกนออกมาใช่ปะมันก็จะมาเป็นรูปแบบ ทรี ดี เลยทุกคนเป็นฟันของเราแบบ ทรี ดี ว้าว Oh my god ไม่เคยเข้าร้านทำฟันแบบนี้ไงเออ get ปะหลังจากที่เอามาเป็นภาพ ทรี ดี เสร็จเขาก็จะมีการถ่ายภาพฟันของเราอะไรต่างๆนานาแล้วเขาก็จะให้เราดูแผนการรักษาต่างๆโอเคคุณหมอคะอันนี้คือโอเคแล้วค่ะหนูโอเคค่ะเขาก็จะกดยืนยันแผนการรักษากับทางแลบที่อเมริกาเลยนะคะพอชิ้นงานมาแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะเรียกเราไปนะแล้วก็ให้ไปลองใส่ซึ่งอันนี้ทุกคนหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าการดัดฟันแบบใสเนี่ยมันก็แค่แบบใส่ตัวนี้เข้าไปที่ปากของเราจบไม่ใช่นะทุกคนเขามีการติดเครื่องมือด้วยนะแต่เป็นเครื่องมือที่เรามองแทบไม่เห็นนะเอออย่างเราดัดฟันแบบใสใช่ปะก็จะเป็นแบบเหล็กติดอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันจะเห็นชัดมากซึ่งการดัดฟันแบบ Invisalign เนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะทุกคนเขาเรียกว่า attachment นะคะซึ่งมันจะเป็นแบบเม็ดเล็กๆนะคะเดี๋ยวเราจะ ก็ไม่กล้า insert ฟันใกล้ๆให้ดูซะด้วยมันจะเป็นปุ่มเล็กๆที่ติดตามฟันของเรานะคะซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะติดไม่เหมือนกันด้วยนะเพราะว่าปุ่มเนี้ยมันเป็นตัวที่จะกำหนดทิศทางให้ Invisalign ของเราเนี่ยมันเข้าปากเราได้มากยิ่งขึ้นนะถ้าไม่มีเลยเราเข้าไปเฉยๆอ่ะมันก็จะแค่บีบฟันเราอ่ะพอเราติดตรงนี้เสร็จใช่ไหมคุณหมอก็จะให้เป็นชิ้นงานแบบนี้นะคะแล้วคุณหมอเนี่ยก็จะเขียนเลยว่าตัวนี้ใส่วันที่เท่าไหร่ตัวนี้ใส่วันที่เท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะห่างกันประมาณเจ็ดวันนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ใส่มาถึงชิ้นที่สิบแล้วนะทุกคนเร็วมากเลยอะตอนใส่ครั้งแรกทุกคนโอ้โห ตึงมาก <laughs> ข้อดีของตัวนี้ก็คือมันถอดได้ตลอดเวลาเลยนะทุกคนแต่ว่าคุณหมอเนี่ยก็แนะนำว่าในหนึ่งวันเนี่ยก็ควรใส่เนี่ยไม่ควรที่จะต่ำกว่า ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ชั่วโมงคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็คือให้ถอดเฉพาะเวลาที่เรากินข้าวเท่านั้นนะคะ
แล้วแปรงฟันไม่ต้องถอดหรอ
ถอดดิแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัวนี้ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนไม่ใช่ที่อุดหูนะคะพี่ออแทบจะไปอุดหูแล้วมันไม่ใช่นะอันนี้เขาเรียกว่าชิววี่ทุกคนมันเป็นตัวที่เอาไว้กัดเพื่อให้ตัว Invisalign ของเราเนี่ยมันเข้าฟันมากขึ้นเพราะว่าบางทีเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันลงไม่สุดอ่ะเขาก็จะให้ทำอย่างนี้ เพื่อที่จะให้ตัว Invisalign อ่ะมันชิดกับฟันเราให้ได้มากที่สุดซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ดัดมาแล้วประมาณสามเดือนได้จะบอกว่าดัดครั้งแรกเดือนแรกเลยอะฟันที่มันเคยห่างกินข้าวแล้วแบบเศษเนื้อเข้าไปติดจนต้องแบบว่าพกไม้จิ้มฟันตลอดเวลาไม่ติดอีกเลยนี่บอกหมอว่าหมอคะฟันหนูชิดไวมากหมอถามว่า ไวไปไหมคะ <laughs> อย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีของการดัดฟันแบบ Invisalign นะคะก็คือเขาจะมีบอกชัดเจนเลยว่าเราต้องใช้เครื่องมือกี่ชิ้นถึงจะไปในถึงขั้นตอนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวเราจำไม่ได้แล้ว ลืมจำนะว่าของเราได้กี่เดือนนะแล้วก็อย่างหนึ่งที่เขาให้มานะคะจะเป็นตัวตัวนี้อันนี้เป็นกล่องใส่ Invisalign นะคะเวลาที่เราออกไปข้างนอกถามว่าเวลาไปข้างนอกพกไปไหม ลืมค่ะ แต่จริงๆตอนนี้มันดีมากทุกคนเขาให้เราใส่ Invisalign เข้าไปในนี้นะคะ เอาออกไปข้างนอกได้เลยนะ ตัว Invisalign ตัวนี้นะคะ เขามีเทคโนโลยีด้วย ขออนุญาตอ่าน ขออนุญาตอ่านเลย ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Smart Track นะคะ ให้แรงเคลื่อนฟันที่มีความนุ่มนวลยืดหยุ่น ออกแบบมาเฉพาะบุคคลทำให้รู้สึกสบายเวลาใส่นะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Smart Force นะคะ ที่ทำให้เครื่องมือมีแรงเคลื่อนฟันได้อย่างแม่นยำนะคะ แล้วก็การรักษาเนี่ยก็จะมีความจบเร็วนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ผลิตมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็น multi layers มันมีการซ้อนทับกันหลายชั้นนะทุกคน มันก็ทำให้มีความยืดหยุ่น แล้วเวลาใส่ก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักหรือว่าแบบบาดปากอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งเขามีหลายแพ็กเกจนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีแพ็กเกจอะไรบ้าง แล้วแพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจเนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างนะทุกคน แพ็กเกจแรกนะคะทุกคนจะเป็น Express Package นะคะ เป็นการดัดฟันด่วน จะเหมาะกับคนที่ต้องการแก้ปัญหาฟันแบบเร่งด่วนนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ไปจนถึง หกหมื่น บาทค่ะ แพ็กเกจต่อไปนะคะชื่อว่า Light Package การดัดฟันแบบนี้นะคะ จะเหมาะกับคนที่มีปัญหาฟันเพียงเล็กน้อย หรือว่าคนที่เคยจัดฟันมาก่อนแล้ว แต่ว่าฟันกลับไปเรียงตัวไม่สวยเพราะว่าไม่ยอมใส่รีเทนเนอร์ หรือว่าคนที่ยังไม่พอใจในผลลัพธ์ของการจัดฟันในครั้งแรกนะคะ ราคาของ Light Package นะคะจะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ไปจนถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็น Moderate Package การจัดฟันแบบนี้จะเป็นการจัดฟันใสที่ช่วยแก้ปัญหาฟันที่มีความซับซ้อนระดับปานกลาง คนไข้อาจจะมีฟันที่ซ้อนเกแต่ไม่มาก จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ไปจนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ต่อไปจะเป็น comprehensive package นะคะ ก็คือเป็นการจัดฟันแบบครอบคลุมนั่นเอง การจัดฟันแบบนี้นะคะ จะเหมาะกับคนไข้ที่มีปัญหาฟันที่ซับซ้อนมาก ซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ไปจนถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ ซึ่งสำหรับตัวตู่เองนะคะ ก็ใช้เป็นตัว comprehensive package นะคะ ก็คือครอบคลุมไปเลยค่ะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลที่เพียงพอนะคะ ใครที่อยากจะไปจัดฟันที่ Teach Talk Clinic นะคะก็สามารถไปได้เลยนะทุกคน มี สอง สาขานะคะ ก็คือที่ทาวน์อินทาวน์กับมอเกษตรนะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย ส่วนใครที่อยากจะรับคำปรึกษาเกี่ยวกับการดัดฟันหรือว่าทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ ทักไลน์ไปได้เลยนะคะ at teach talk นะคะ ทุกคนทักไปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอลาไปก่อน ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ